ขอออกจากเจริญปุระ ล่าสุดทราย เจริญปุระ เปิดศึกสายเลือดฉะกันผ่านโซเชียลด้วยเรื่องการเมืองจนเป็นข่าวฮือฮาสำหรับทราย เจริญปุระและกุ้งวิภาวีเจริญปุระพี่น้องต่างมารดาลูกสาวคุณพ่อรุตรณภพที่จากไปแล้วซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ใช้วาทะโต้กันและมีประเด็นจากกุ้งวิภาวีว่าทราย เจริญปุระไม่สนใจดูแลคุณพ่อในช่วงที่มีปัญหาสุขภาพเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2557 ทราย เจริญปุระก็ให้สัมภาษณ์กับรายการดังโดยบอกว่าประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากเธอไม่เห็นด้วยกับแฟชั่นลายป๊อปคอร์นซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากมือป๊อปคอร์นเพราะคาบเกี่ยวกับความรุนแรงจากการประทะของม็อบจนพี่สาวต่างมารดาของเธอออกมาพาดพิงว่าเธอเป็นคนสร้างภาพไม่ดูแลคุณพ่อดังนั้นทราย เจริญปุระก็เลยขอชี้แจงว่าคุณพ่อของเธอมีปัญหาสุขภาพด้วยและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่3ปีซึ่งก็ดูแลกันไปตามปกติเพราะเธอคุณแม่และน้องชายอยู่บ้านเดียวกันกับคุณพ่อทำให้น้องชายต้องออกจากงานมาช่วยคุณแม่ดูแลคุณพ่อเพราะทรายเป็นคนทำงานมีรายได้มาดูแลพ่อซึ่งก็ตกลงกับน้องชายแล้วถ้าจะมองว่าการที่ทรายไม่ได้อุ้มพ่อหรือว่าป้อนข้าวพ่อเองเป็นการไม่ดูแลทรายก็ไม่รู้จะว่ายังไงทราย เจริญปุระกล่าวสำหรับประเด็นที่กุ้งวิภาวีพาดพิงถึงเธอนั้นทราย เจริญปุระบอกว่าไม่ทราบเลยว่ามาจากสาเหตุอะไรและไม่ทราบด้วยว่าเขามีปัญหาอะไรกับเธอเหมือนก่อนหน้านี้อาจจะมีสาเหตุบ้างแต่เธอไม่รู้และบอกไม่ถูกเหมือนกันอย่างตอนงานขาวดำก็ทำตัวปกติแต่ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้นเพราะเสียใจอยู่จึงไม่รู้ว่าเขามีปัญหากับเธอหรือเปล่าไม่สามารถตอบได้จริงๆหลังจากงานขาวดำก็ไม่เคยคุยกันส่วนพี่ๆก็ไม่ได้มาเยี่ยมคุณพ่อบ่อยมากนักปีหนึ่งรวมกันไม่เกิน10ครั้งทั้งที่ตนก็ไม่ได้ต้องการให้มาช่วยดูแลหรืออะไรเพราะดูแลกันเองได้แต่ถ้ามาหาบ่อยคุณพ่อก็จะดีใจมากกว่าซึ่งถ้าเป็นสาเหตุเรื่องการเมืองก็อาจจะเป็นไปได้แต่นั่นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณพ่อคือถ้าคิดว่าทรายดูแลพ่อไม่ดีลูก4คนทำไมไม่มารับพ่อไปดูแลบ้างถ้าคิดว่าทำได้ดีกว่าและทรายยังบอกอีกว่าเธอเองก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มด้วยซ้ำถ้าจะคอรหากันเรื่องอื่นก็ยินดีแต่อย่าให้ไปถึงพ่อแม่กลายเป็นเรื่องสะกิดติ่งให้ทั้งสองบ้านต้องจัดหนักใส่กันซึ่งแน่นอนว่ามากกว่าเรื่องราวในครอบครัวและหลายเรื่องก็โดนขุดคุยขึ้นมาอีกครั้งหลังศึกและสถานภาพของคนในครอบครัวจึงทำให้ทรายตัดสินใจออกมาโต้ตอบกลับแบบไม่ลดละเช่นกัน